អញពឹងតែទៅស្រុកគ្រូមកញ៉េងក្រឹបកំភ្លើងធ្លាក់ទៀតហើយអូ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดណยับมันเตนเองនេះខ្មែរទេ <laughs> ខ្មែរស្រិនខ្មែរស្រិនស្លាញ់ឯនេះឯងខ្មែរកម្ពុជាណាស្លាញ់កើតបងប្អូនគ្នាណោះបានស្អប់បានអុយទេតែក៏វាយ៉ាងថាណោះមើលធំគេឆ្លោះគ្នាណោះអឺអូฟังออกไหมผมบอกว่าผมก็ไม่ได้โกรธได้เกลียดอะไรกัมพูชาหรอกผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันเออเขามีเรื่องกันเราก็เป็นประชาชนนะไม่อยากให้เกิดหรอกอืมแต่มันเกิดไปแล้วนะครับดินแดนใครดินแดนมันนะครับแต่ก็จัดมาก็จัดให้เลยนะจัดให้อย่างสาสมเมื่อกี้ก็ เอฟ สิบหก บินไปแล้วนะครับถึงที่ยังปลอดภัยนะครับจอดอยู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับมีคอมเมนต์เขาว่าผมถ่ายเอ่อยังไงนะเหมือนว่าโชว์พิกัดเขมรมันไม่ได้ล็อกเป้าขนาดนั้นหรอกครับมันยิงมั่วครับมันยิงมั่วนะครับมันไม่ได้ล็อกวิถีกระสุนขนาดนั้นมันได้แต่ยิงใส่แล้วก็ยิงใส่แล้วก็ยิงนั่นแหละมันไม่ได้ล็อกเป้าอะไรขนาดนั้นหรอกเรดงเรดาร์นะคือถ้าจะล็อกเป้าก็ไม่ยากหรอกครับ Google Map เห็นหมดอะ Google Map หรือแอปลิงเลยเนี่ยเห็นหมดช่างปั๊บช่างปั๊บอยู่ปะทำอะไรเขาเรียกตัวยัง <laughs> เอาเรียกไปนั่นไงเขาออกมาแล้วเนี่ยถึงตรงถึงตราดเขาซัดกันแล้วใช่เหรอฮะโอ้ลงอีกแล้วเนี่ยผมไปมาเมื่อกี้เองลงบ้านกรวดแหละใช่สิบกว่าลูกเมื่อกี้
โอ้
นี่
เขาลงอยู่อยู่ในอำเภอเลยเหรอ
ชายใหญ่ ไม่รู้ลงแถวไหนเมื่อกี้ผมก็ดูเขาว่าลงอยู่
โอ้
ตอนผมไปเอารถได้ยินเสียงอยู่บึ้ม
แล้วไอ้ฝั่งทั้งละหานทรายไม่มีน้องเนาะ
เมื่อกี้เห็นเขาสั่งอพยพเลยเด็หาดทรายนะ
เนาะ
ครับ
ตรงนี้มันเป็นมันเป็นผานะเนาะมันเป็นหน้าผาชันเลยตรงบาตาแน่น่ะ
นายอำเภอนะ อืมแต่เมื่อกี้เขาโพสต์เมื่อกี้ไอ้พวกนายอำเภอมันก็โพสต์ว่าอพยพได้แต่ก็รอดูก่อน
แถวตาพระยาก็ให้สั่งอพยพหมดแล้วนะ
เมื่อเย็นพวกโทรมาจากตาพระยาแหละบอกว่าเขาสั่งอพยพแล้ว
อืม
เพราะว่ามันลากมาแล้วลากปืนมาแล้ว ไม่ได้ไปไหนมา
สรุปมันมันปะทะกันเรื่อง
หึ
ปราสาทตามนทมตาควายตรงนี้ไม่ใช่เหรอมันแล้วมันไปไปยิงทำไมทั่วไปหมดเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ยิงไปหนูตกไปลาวนู่นนะ
เออ
เดี๋ยวก็เจอลาวสอยเนาะ
งงกัน บางคนเขาว่าข่าวปลอม
เหรอ
ผมว่าจริงนะไม่ถ้าไม่จริงอ่ะไอกองทัพอากาศไม่ลงไอกองทัพ กองทัพบกไม่น่าไม่ได้ลงนะ
อืม
หนังสือที่ลาวเขาเขียนมาน่ะ
ครับ
อืม
ยิงมั่ว
เพราะว่า บางคนว่าข่าวปลอมไม่ปลอมนะเพราะว่า ผมก็ดูมาจาก กองทัพบกนั่นแหละกองทัพบกก็ลงนะครับข่าวใหญ่ๆก็ลงกัน เออแล้วมันไปลงนู่นได้ไงงง เขาหันกระบอกไปทางนู่นบ่
ไม่รู้เหมือนกันครับ ยิงก็ไม่ดูทิศทางเนาะไม่ดูว่า
อืม
อะไรมันจะไปตกใส่ตรงไหนโอ้โหยิงใส่โรงเรียนโรงพยาบาลอะไรมั่วไปหมด
อู้ยิงมั่ว มันยิงให้แต่ดีให้แต่ได้ยิงอ่ะ
อืม
ใช่ไหม อืม นี่อ่ะลากตู้เนี่ยนะ
ตู้มาไม่ได้มาถ่ายน้ำมันเครื่องกลับมาจากนครพนม
อ๋อ อู้ นี่นะ
ครับ
อันนี้ลากอะไรนี่ตู้เย็นเหรอไอ
ทุเรียนไง
ทุเรียนเหรอ
ครับรถผม
อืมอู้สุดยอดแล้วปุบบุญใจล่ะ
ไปแล้วอยู่อยู่ชุมพรตอนนี้
ไปละ ชุมพร อืม อ๋อมาถ่ายน้ำมันเครื่อง
ถ่ายน้ำมันเครื่อง ขากลับพอดีลงมาถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ๋อ วิ่งยังวิ่งอยู่เหรอ
วิ่งนี่
อ๋อ
มันหมดแล้วจันทร์ตอนนี้เราไปชุมพรละ
ครับ นี่ขึ้นหินตรงไหนนี่พรุ่งนี้
นี่บ้าน
ฮะ
บ้านผมไงหลังอู่รถเกี่ยว
อ๋อฝากเว้ยเดี๋ยวมาขึ้นตอนเช้า
โอเคโอเค
อืม เดี๋ยวจะไป ดูลาดเราก่อน
ครับ ไปไหนตอนนี้
เขาสั่งอพยพเลยเนาะ
อ๋อไปจะไปนู่นนะ
ก็จะเข้าเมือง ช่างปั๊บทำอะไรนะ
ทำไอ้เบาะนอน
อ๋อยังไม่เสร็จอีกเนี่ย
ไม่ได้ทำสักทีมาแต่ไปทำคันอื่น แต่คันนี้ไม่ได้ทำอะไรสักทีเนาะ
อืมไม่เป็นไรผมไม่ได้รีบหรอกอืมจอดไว้นี่แหละมีที่จอดแล้วเนาะ
เกะกะ
<laughs> เกะกะวะ นี่ตรงจอดตรงนี้พอดีเลยนี่ โอ้นี่มาดูครับ มันนอนยากเหรอ ฮะ
ทำทำให้มันได้ชุดเดียวไปเลยแต่มันมีอยู่สี่คันื
อ ม
นะ
อืม โอ้รื้อหมดเลยเหรอ
หมดเลย
ซื้อมารื้อหมดเลย อ่า
ปั๊บมันเป็นคนจีนเนี่ย
ทำไม
โอ้ชอบลื้อ
ลื้อชอบลื้อเหรอ ใส่เบาะนุ่มๆหน่อยเด้อ แบบนอนนุ่มๆเนี่ย
เออเดี๋ยวมันตื่นตื่นสาย
<laughs> นอนสบายๆ
เดี๋ยวลูกน้องนอนตื่นสาย
เออนอนเพลินอีก อู้เขาซัดกันใหญ่เลย
อืม
ไปเมื่อกี้นะ
ทำไม
อู้ตูมตามตูมตามเลยเนี่ย
บ้านกวดนะ
อืม
เหรอ
อืม
หนักเลยนะบ้านกวดตอนนี้
หนักเลย
บ้านผมที่ปราสาทก็ ส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่ใกล้บ้านหาไม่ถึงสี่ห้าร้อยเมตรมั้ง
อืมที่เมื่อวานเขาไปตั้งอยู่แถวนั่นแหละ
กระจงกระจกแตกหมดแล้ว
เหรอ อู้
หลังคาเก่าๆในร่วงหมดอ่ะครับ
มันสั่นขนาดนั้นเลย อู้
ขนาดผมอยู่น่าจะครึ่งโลไป
อืม มันหนัก
ยิงทุ่มหน่อยเสื้ออย่างเงี้ย
ยิ่งหนักไปทางน้ำยืนเนี่ยเนาะ น้ำยืนน่ะหนักเลย
หนักไหม
อืม อุบลน่ะหนัก แถวตาควายก็หนักเหมือนกันตาควายตาเมืองทมเนี่ย
ตรงน้ำตาลนี่
อืม จริงๆมันต้องแบบเอาให้จบไปเลยเนาะ
จบไปเลยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ไม่งั้นก็ เซาซีอยู่นี่แหละ
อ่า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
จบก็คือแบบเอาให้ ทางนู้นไหนผู้นำมันเนาะ
อืม
อืม
แต่มันมีกฎหมายไงห้ามสังหารผู้นำไง
เอา
ในสัญญา
อืม แล้วทางเมืองนอกเขาทำได้อะ
อืมอืม
เมืองนอกเขาไม่มีสัญญาป่ะ
คอมเมนต์หน่อย
<laughs> ทำดูสิชายใหญ่ทำได้อยู่นะ หุ่นหุ่นเหมือนกันเลยเนี่ย
ครับคอมเมนต์หน่อย
เออ มูยปีใบบูดมูยปีไม่บรำ อืม นี่เอาคันนี้ไปด้วยบ่เนี่ยต้องหาคนขับแล้วนี่ หาคนขับอีกคนหนึ่งครับ ก็รอติดตามตอนต่อไป มีงานวิ่งอยู่นะชัยภูมิครับ เขาถม โกลบอลเฮาส์ถมโกลบอลเฮาส์นะครับ ให้เที่ยวเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบนะครับ ใจก็อยากไปนะดูก่อน สี่สิบไร่หนูนะ น่าไปอยู่ อ่ะนี่ เจอกันใหม่นะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ประมาณนี้ เจอกันงานบุญนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคนขับก็ได้ออกอยู่นะคันนี้ ใส่หินได้อยู่ งานบุญไม่ไกลครับแถวแถวนี้แหละนะครับ แถวแถวอู่ชายใหญ่นี่แหละ เจอกันใหม่ครับไปละบ๊ายบายครับ